เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ตอนปี 2559 เตรียมตัวจะเกษียณ ใกล้เกษียณก็ถมที่เมื่อก่อนมันจะเป็นพื้นนานะคะ เป็นพื้นนาแบบเตี้ยๆน้ำมันก็จะท่วมทุกปีก็ถมที่แล้วก็ขุดบ่อเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ทำเกษตรพอเพียง ตอนแรกเลยเนี่ยดินไม่ดีหญ้าก็ไม่ขึ้น เสร็จแล้วก็เลยใช้วิธีห่มดิน ได้เรียนรู้จากในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วดินถึงดีขึ้นมา ต้นไม้ก็เลยค่อยงามหน่อยปลูกพืชผักสวนครัวไม้ผลเอาไว้รับประทาน เราทำปลอดสารนะเราไม่ใช้สารเคมี นอกจากเราไม่ต้องไปซื้อใคร เรามีรายได้จากตรงนี้ขึ้นมาเอง เศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์เนี่ยสามารถเลี้ยงชีวิตคนไทยได้ทั้งประเทศ ถ้าสมมติใครลงมือทำจริงๆ